ทนายเจมส์ เค้นถามคำตอบ นายห้างประจักษ์ชัย ลำไยรู้ตัวว่าถูกแอบถ่ายหรือเปล่า ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงของโซเชียลสำหรับกรณีลำไยไหทองคำและบอสแดนเซอร์ชาย กับโมอดีตแฟนสาวของบอสล่าสุดวันที่ 7 มีนาคม 2568 ในรายการเรื่องใหญ่รายวันนายห้างประจักษ์ชัย พร้อมด้วยทนายเจมส์ นิติธรแก้วโต พร้อมเผยถึงความสัมพันธ์ระหว่างลำไยและบอสว่า เขามีความสนิทชิดเชื้อกันหลังปีใหม่ ปีนี้ที่ผมเห็นนะเพราะน้องเพิ่งเข้ามาทำงานจะร่วมปีเอง ปีใหม่เริ่มไปมาหาสู่ สนิทกัน เวลากินข้าว ไปแดนซ์มีคลิปต่างๆ ที่เป็นส่วนตัวมากกว่าแดนปกติ เริ่มมีอะไรเข้ามาในหู ส่วนที่เขาไปทำสัญญากันเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ผมไม่ทราบ ด้วยใจบริสุทธิ์เลย ทั้งนี้ทนายเจมส์ได้ฝากประจักษ์ชัยว่า อยากให้คิดถามหน่อย ภาพลับคลิปต่างๆลำไยรู้ตัวหรือเปล่าว่าถูกถ่าย วันนี้ไม่มีใครรู้เลยนะว่าลำไยรู้ตัวไหม หรือลำไยเต็มใจให้ถ่าย หรือเต็มใจให้ถ่ายบางภาพ บางคลิป แต่บางคลิปไม่รู้ตัว นี่เป็นกิมมิคไฮไลท์ของเคสนี้ว่าจะดำเนินคดีใครบ้าง ถ้ารู้แสดงว่าเกิดจากการสมยอมให้ถ่าย ก็เป็นเรื่องส่วนตัวรสนิยมของคนบางคนที่จะถ่ายเป็นที่ระลึก มันมีผลแน่นอนกับการเรียกค่าเสียหาย เพราะไปถ่าย คุณอาจรู้ในอนาคตไหมว่ามีโอกาสจะหลุดได้ มีผลต่อการกำหนดค่าเสียหาย แต่ถ้าไม่รู้เลย แล้วไปถ่ายเขา ผิดทั้งอาญาและคดีแพ่ง ค่าเสียหายก็จ่ายในราคาสูง